เดี๋ยวดูให้
ดีครับ
ข้างโรงเรียนเฮ้ยพี่บอยข้างโรงเรียนเท่าไหร่
สวัสดีค่ะ
บรรยากาศอย่างเงี้ยเรียวดี
10,000
หาย
ก็ขายก็สัก8,000
เอาเปล่า
ตอนนั้นจะห้อยคอ
ขึ้นคอ
เอาขึ้นคอเก็บไว้
สาใส่ถุงไว้
นี่มดแดง
รุ่นไหนรุ่นไหนเก็บไว้ใช้ได้
เฮ้ย
เนาะเก็บไว้
เรื่อยมั้งถ่าย
ถ่ายในถุงอีกไหมครับ
เอาไว้ดูเล่นเอาไว้ดูเล่นฮ่าฮ่า
อันนี้อีกบานเลย
โอ้โหเตะบอลก่อนดีกว่าไม่ได้เตะอะไร
ไม่จบ
เอา
เดี๋ยวเตะบอลเสร็จไปดูไม้หินอ่อนตรงนี้
ได้ครับอันไหนของผมเนี่ย
นี่จบไปก่อน
เนี่ย20,000
นี่ด้วยไหมครับ
ใช่ใช่
นี่อะไรนะ
3169
เดี๋ยวด้วย
เขาเปิ่นทองคำ
3 2 7 7 3 2 2 1
201 3169
20,000นะพี่เดี๋ยวผมโอนให้นะ
เฮ้ยหลวงพ่อยิบวัดหนองจอก
บ้านอย่าง
ในถุงก็มีในรถก็มีพี่
รถก็มีอีกพี่แต่ไม่
นี่อะไร
ดูก็ได้ครับเตะ
พ่อยิบหนองจอก
เท่ากับน้องต้องโอนให้500นะ
ไอ้พอทำขายว่าต้นขันมาเนี่ยไม่ใช่
ไหนดูดิพิมพ์อะไร
ไม่ใช่ไม่ใช่ได้แล้ว
นี่พี่อ้วนเดี๋ยวให้พี่เดย์ส่งให้
อะไรอ่ะ
ใส่ยูทูบ
อ๋อ
โดนนักบอลลุม
เฮ้ยพี่หลวงพ่อยิบวัดหนองจอก
เอาซื้อแพ้
หล่อรุ่นแรก
ยิ้มกล้องอะไร
ปั๊มรุ่นแรกไง
ไม่ใช่
มันหล่อปั๊มรุ่นแรกเป็นหล่อปั๊มรุ่นแรกไม่ใช่หล่อไม่ใช่หล่ออะไรลงหล่อปั๊ม
เจมาขายนอกรอบอีก
แพ้อันนี้
อันนี้น่าจะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อชื่นวัดมาบขาป่ะไม่รู้ ชื่นมาบขาระยอง search Google ดู
รถบอล
ชื่นมาบขาระยอง
ครับ20,000มา
อันนี้เดี๋ยวดูตรงไม้หินอ่อนไฟสว่างสว่างนี้
เตะบอลก่อนดีกว่าพี่
เดี๋ยวให้ในรถมีอีกประมาณ4 ล้านพี่โก้
พ่อเก่าพ่อครับในกระเป๋านี่ก็เยอะพี่ด้วยเอา50,000วัดไปเลยวัดไปเลย
ว่าไงโก้
ถามจริง
เอาไง
โอ้โหวัดไปเอาพี่เอาดิ
นั่งด้วยนะ
นั่งด้วย
ห้ามไม่สลบนะ
นี่โตมาหลวงพ่อเอีย
โอ้ย
นั่งด้วยนั่งด้วย
หลวงพ่อเอีย
50,000
โก้50,000
วัดไปเลยไม่เปิดดูด้วย
50,000ว่าไง
เข้ากล้องหน่อยเข้ากล้องหน่อยเข้ากล้องหน่อยเดี๋ยวอย่าเพิ่งไม่ใช่เดี๋ยวเปิดมา
ไอ้เหี้ยป๊อปคอร์นมันอ่ะ
น้องมันขอ60,000
สลบเลยนะ
กระเป๋าเลยเหรอ
น้องมันขอ
ดูออกได้พี่ว่าดูออกได้ครับเฮ้ยนี่ถ้าเกิดถ่ายนี่ต้องทำคอน
ไม่ได้ไม่ได้เหมาไม่ได้เพราะว่าอะไรรู้ป่ะถ้าเกิดว่ามีวัดระฆังสักองค์ทำไงวัดระฆังองค์20 กว่าล้านนะ20 กว่าล้านนี่รอตื้อเลยนะ รอตื้อเลยนะ
โก้ตกลง60,000ขายไหม
ไม่ได้ต้องคัดเอา
คัดเอาต้องคัดเอา
คุณลองคิดดิเนี่ยเอามาคัดแค่นี้ยังได้2-3 หมื่นเลย
ผมว่าเกินนะเว้ยพี่
เออ
เฮ้ย
เฮ้ย
เอาไปเลยแค่เหรียญแรกแค่เหรียญแรกก็หลุดแล้ว พี่วันบอกแค่เหรียญแรกก็หลุดแล้ว
อย่าทำลายพี่เขา
ไปเตะบอลก่อนเดี๋ยวเข้ามา
เดี๋ยวพี่ตอนนี้เทคนิคฟุตบอลหายไปหมดแล้ว
เดี๋ยวไม้หินอ่อนเลิกเตะบอลเสร็จเปิดไฟสว่าง
พี่อย่างเงี้ยดีเพราะว่ามันไม่ใช่พี่คือเรามี connection ที่ดีมีพี่ๆน้องๆที่ดีอะนะคือพวกเนี้ยอย่างเงี้ยถ้าเกิด
พี่ต่องขอโทษครับ
เอาเลยครับพี่เดเราซื้อชาวบ้านอ่ะมันก็ผมซื้อพี่20,000เป็นพี่ซื้อเขา10,000 เดียวแต่อย่างน้อยอย่างเงี้ยเราขายได้25,000อย่างเงี้ยใช่ไหมพี่
ทำไมเราไม่เห็นตั้งแต่แรกวะพี่
หลักหมื่นก็ถือว่า
เออพี่อ้วนมาเห็นเฉยเลยทำไมเราไม่เห็นวะ
ใครปิดกูวะ ทำไมไม่ให้กูดู
เออทำไมพี่อ้วนมาเห็นไหมพวกเราไม่เห็นวะพี่
ทำไมพี่อ้วนเห็น
พวกเรามาก่อนด้วยนะ
สวัสดีครับ
มันอยู่ในกระเป๋าดำไง
ดูดิพี่อ้วนมา10 นาทีได้เลยอะ แล้วดูพวกเราดิยืนเป็นชั่วโมงอะ
ศาลหลักเมืองบล็อกเงินด้วย
โอ้โห หลวงพ่อกลวยแตก
โหจัดชุดแรกก่อน
ร้อง
เตะบอลก่อนแล้วพี่เตะบอลก่อน นี่พระเอกอยู่นี้นี่
อะไรอะ
เหรียญหลวงพ่อ
โอ้โห
หลวงพ่อหัวหิน
เปียม
หัวเปียมก่อนหลัก
เป็นเรื่องเลยเรา นี่เรามาก่อนพี่อ้วนเป็นชั่วโมงเลยพี่
ทำไมกูไม่เห็นวะ
เออพี่อ้วนมาแป๊บเดียว ได้เหยพวกผมยืนดูเป็นชั่วโมงพี่
อะไรวะ
หยิบไม่เจออะไรกันเลย
เมื่อกี้เนี่ย50,000นะถ้าซื้อไปแล้วเรียบร้อย
จริงเหรอ
มีเหรียญเงินจ้องนอ2 เหรียญ แต่ไม่เอาเราไม่ได้ซื้อเราเดี๋ยวเราก็ไปดูคัดๆซื้อสนุกสนุก
บอกน้องด้วยนะ
ได้เลยจัดให้
หนังพี่อ้วนไหมหนังพี่อ้วนไหมสามมือ
อะไรนะ
สามมือ
สายมือด้วยอ่ะ
สามมืออ่ะ
อันนี้ต้องไหนแล้วก็
อ่ะเดี๋ยวดูต่อหลังเตะบอล
ซื้อพี่เขา20,000ก็ไม่ถูกหรอกพี่ก็
ดูต่อหลังเตะบอล
ซื้อดีนะเนี่ย
ดี
ดีแต่พวกเราไม่ดีตาไม่ดี
แต่ว่าเราก็แปะไว้ก่อน อย่างนี้